ครับสวัสดีครับ LiquiMoly รังสิตครับ วันนี้มีโฟล์ค caravelle นะ T5.1 นะครับมาล้างหัวฉีดนะครับ ก็ใช้งานมานานนะแสนกว่าโลนะครับก็ยังไม่เคยล้างก็แนะนำมาล้างนะครับสักครั้งนะครับ เราจะเห็นถึงความแตกต่างนะครับ คนที่ เริ่มมีอาการควันดำอะไรเงี้ยก็ รีบแวะมานะฮะถ้าเกิดว่าปล่อยไว้เนิ่นนานเนี่ยอาจจะหัวฉีดอุดตันนะครับ หัวฉีดโฟล์คอุดตันนี่หลักหมื่นนะครับ อย่ารอให้มันสายเกินไปนะ ก็มาที่ช็อปเราเราก็จะ ล้างแบบต่อตรงด้วยเครื่องมือนะครับของ liquimoly นะครับ วันนี้ก็ให้ปริมาณน้ำยาเยอะๆเลยนะฮะ เราสตาร์ทเครื่องนะครับล้างต่อตรงนะฮะ ก็ใช้เวลาประมาณ30กว่านาทีนะฮะ อันนี้150,000นะครับ ก็ล้างแบบต่อตรงนะครับ ช่วยยืดอายุออกไปนะฮะหัวฉีดแทนที่มันจะ ใช้งานได้แถวแถวแสนสองแสนพังก็ยืดอายุออกไปนะครับ เพราะว่า อย่างที่เราทราบกันดีว่าน้ำมันบ้านเรา มันไม่ได้เป็นน้ำมันที่ดีนะครับ ก็ ต้องดูแลให้ดีนะ